วันนี้เรามีผู้ที่มีประสบการณ์กับเรื่องราวของ OperationBIM นะครับจะมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมนะครับ ท่านเองเป็นนายแพทย์นะครับ เป็นแพทย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านกุมารเวชนั่นเองนะครับ ท่านนายแพทย์ปรีชาธนสุวัฒน์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ปัจจุบันนี้ท่านอายุ
แปดเกือบแปดสิบสองแล้วครับ
เกือบ แปดสิบสอง แล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ายังแข็งแรง
อายุขนาดนี้เนี่ยมันก็คงจะมีโรคภัยไข้เจ็บเริ่มเบียดเบียนนะคะ ร่างกายของเราก็เหมือนรถเก่า คุณหมอเป็นอะไรบ้างครับ
โอ้ เป็นแล้วครับ เอาแต่แค่เป็น โพรงไซนัสอักเสบ
อ่า
นะ
อืม
นั่นก็เป็นโอ้นั่นทรมานนะครับ
อันนั้นเป็น หลายปีมากเลยนะครับเป็น
อ่า
เห็นบอกว่าเป็นตั้งแต่หนุ่ม
เป็น เป็นตั้งแต่หนุ่มๆแล้วก็อาจารย์ก็ใช้วิธีเจาะแบบ แบบโบราณ
ๆ ครับ
คงได้ฟังบ่อยๆใช้เจาะเข้าไปแล้วก็เอาน้ำเกลือฉีดเข้าไปล้างเอาหนองออกมาอย่าง
อ๋อ
อืมค่ะค่ะ
เงี้ย แล้วทำอยู่สองครั้ง แล้วมันก็ไม่ดีขึ้นหรอก
ค่ะ
อืม
แล้วพอล้างออกมาหนองอยู่ในนี่ มันออก <laughs> ออกมาแล้วก็ไอ้ไอ้ที่ไอ้ epithelium ที่มันมันหุ้มดาดดาดดาดโพรงโพรงกระดูกเรามันก็ยังอักเสบอยู่อย่างเก่าอ่ะ
ครับครับ
ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ทานยาด้วยไหมครับ
ใช้ทานยายาปฏิชีวนะ มันเข้าไปตามเส้นเลือด
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
พอไปถึงกระดูก
อืม
มันเข้าได้น้อยลงแล้ว
อ๋อมันลดลง
อืม
มันลดลดประสิทธิภาพลงแล้ว
อือฮึ
แล้วพอพอค่อยชั่วหายเราก็หยุด อันนี้ก็ค่อยๆเป็น
ก็เป็นมา ขึ้นมาใหม่
เป็นมาใหม่
คือมันจะเป็นทุกครั้งที่
ที่เรายิ่งติดหวัดมันยิ่งเอาเลย
อ๋อถ้าอาการเปลี่ยน
เป็นหวัด ตากแอร์มันก็จะเป็นมากขึ้น
เป็นมากขึ้น
ฮะ
อืม นั่นก็คือเป็นหนุ่มๆไม่หายเลย
ครับ ไม่หายเลย
แล้วภูมิแพ้เป็นไหมครับ
คือมันค่อยยังชั่วภูมิแพ้ก็หลังจากก็มาแพ้ยาไง
อืมแพ้ยาปฏิชีวนะ
แพ้ยาปฏิชีวนะนะค่อยๆไปทีละตัวทีละตัวมันก็ตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
อ่า
ก็ไม่ต้องบอกอะไรยาอะไรก็แล้วกันก็ <coughs> แล้วเสร็จแล้วในสุดก็แพ้ผัก
อืมอืม
ทานผักไม่ได้
โอ้โฮ
คุณแม่ก็เป็นนะ คือตอนสาวๆทานได้หลายอย่าง แต่พอแก่ตัวขึ้นมาทานแตงโมไม่ได้แทนขนุนไม่ได้ทาน
อืม เออ
ชะอมไม่ได้ มันเกิดขึ้นเมื่อตอนอายุเยอะมันมันเป็นเพราะอะไรคะ
เพราะอะไรอะครับ
ก็ก็ร่างกายก็มีภูมิแพ้อยู่ มี
อืม
อืม
นะ
มันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านฮอร์โมนและเคมีใช่ไหมคะ
การเปลี่ยนแปลง เอ่อผมไม่ทราบว่าเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมนหรือเปล่าแต่ว่า ภูมิต้านทานของร่างกายเราเนี่ยมันมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับไม่เท่า
อืมมันไม่เท่าเดิมละ
อืม
เดิม
อืม
ไม่เท่าเดิม
คือพออายุมากขึ้น
ว่า
หรือร่างกายอ่อนแอ
หรือการได้รับสารนั้นๆซ้ำๆกันร่างกายมันไม่ยอมรับ
อืม
มันก็มีภูมิต้านทานออกมา
ฮะ
ถ้า ถ้าในกรณีอย่างนี้เนี่ย ปัจจุบันนี้วิ วิ วิทยาการทางการแพทย์เนี่ย มีการรักษายังไงไหมครับอาจารย์ครับ
อย่างเก่าอย่างเดิม
ยังไม่มี
อย่างเดิมคือ
อย่างเดิมคือใช้ยา พวกอะไรอะแก้ภูมิแพ้
อ๋อ
ใช้ยาพวกเพรดนิโซล
อะฮะ
ใช้ยา
คือเคยรักษายังไงมาเมื่อสักสามสี่สิบปีที่แล้ว
ก็เพิ่มครับประสิทธิภาพไอ้ตัวยานั้นเข้าไป
ก็เปลี่ยนประสิทธิภาพเปลี่ยนประเภทของยาให้มันแรงขึ้น
ให้มันแรงขึ้นไปเรื่อยๆ
แล้วก็ต้องกิน
อ๋อ
แรง
ต่อเนื่องด้วยนะหยุดไม่ได้ด้วยอืม
แล้วต้องกินต่อเนื่อง กิน
อืม
แล้วทีนี้คุณหมอมารู้จักผลิตภัณฑ์จาก
ต่อเนื่อง
OperationBIM ได้ไงครับ
เผอิญ วันหนึ่งก็มี ลูกสาวนี่แหละ
ครับ
ฮะ
เขาไปดู รายการทีวี
ฮะ
นะ ไอ้เคเบิลทีวี
ฮะ
แล้วก็บอกให้ผมดูบอกให้ดูสิแปดโมงไปดูแต่ว่า ผมมันอายุมากแล้ว
ฮะ
ก็ทุ่มหนึ่งก็จะนอนแล้ว
อืม
นะฮะทุ่มก็จะนอนคืนนั้นก็ฝืนไว้ไม่นอนพอสองทุ่มก็ไปดู
ฮะ
ก็ดูดูเออน่าสนใจดี แต่ก็ยังไม่ไม่ไม่ว่าอะไรไม่
คือตามแต่ละคนเป็นหมอเนี่ยเรียนอะไรที่เป็นวิทยาการสมัยใหม่ไม่ค่อยเชื่อเชื่อเรื่องนี้ง่ายๆเพราะ
แน่นอนครับ
อา
แน่นอน
<laughs> ได้ยินครั้งแรกก็ไม่น่าจะเชื่อ
เออมันก็ต้องพิสูจน์มันต้องศึกษานะครับ
อะฮะ
อ่า
นี่ผมจะไปหา ทานโทษนะ การศึกษาของผมเนี่ย เมื่อจบมาเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยระบบการอักเสบที่เรียก inflammation เนี่ย
ฮะ
ไม่รู้เรื่องนะมีใครสอนเลยนะครับ
ครับ
อืม
ผมก็มาเรียนจากตำราเอาทีหลัง
อืม
เมื่ออายุเจ็ดสิบแล้วหกสิบกว่าเจ็ดสิบแล้วก็ไปซื้อตำรามาอ่าน
โอ้
ก็รู้ inflammation รู้ inflammatory process อะไรอย่างที่อาจารย์ พิเชษท่านพูดให้ฟังเนี่ยนะ
ฮะ
ครับ
แต่ว่า ไม่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวนั้นมันออกมากมันออกน้อยมันออกยังไงเขาบอกว่ามีตัวนี้ออกมามีตัวนี้ออกมามีมันก็เขาก็ได้แต่พูดว่ามีตัวนี้ออกมา
ค่ะ
อืม
แต่มันออกมาเมื่อไหร่ไม่ทราบเราจะลดจะเพิ่มมันยังไงทำไม่ได้หรอก
ครับ
อ๋อในสมัยก่อนนะครับ
ในสมัยก่อน
อือฮึ
ทำไม่ได้
แต่พอวันหนึ่งได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ OperationBIM
ครับ
ใช้เวลานานไหมฮะในการพิจารณาว่าขอลองเถอะ
เออ
จะเวลานานไหม ก็ พอหลังจากเริ่มเข้าใจ
ฮะ
ก็ซื้อมาลอง
อ๋อ
อืมแปลว่าหลังจากดูรายการโทรทัศน์แล้วคุณหมอไปหาข้อมูลต่อ
พอเริ่มเข้าใจบ้าง ต้องไปหาข้อมูลต่อ
อ่าพอได้ข้อมูลแล้วก็เกิดปักใจเชื่อก็เลยซื้อมาลอง
อืม
ก็ ซื้อมาลอง
นี่พอลองแล้วเนี่ย ความรู้สึก หลังจากได้ใช้เนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นเนี่ยในช่วงเวลาประมาณสักกี่วันกี่คืน
โอ้ยมันนานมากนะ ว่าเพราะว่าผม ใช้ ไม่มีหลักเกณฑ์
อืม
นะฮะผม ไม่ได้ถูกตามตำราที่ตามตามวิชาการที่ที่อาจารย์พิเชษท่าน
ที่ว่าจะต้องทาน
อ๋
ท่านบอก
กี่เม็ดกี่เม็ดช่วงไหน
ไม
อ
อย่างไร่อ๋อคุณหมอก็ทำตามใจตัวเอง
ใช่ไหมผมก็ทานตามใจตัวเอง
ค่ะ
อะฮะ
เป็นมากก็ทานมากเป็นน้อยก็ลดลงไปหรือเลิกไป
ฮะ ฮะ
อะไรแบบนี้ครับ
มันก็ไม่ครบ
ฮะ
มัน
ขนาด
ไม่ครบขนาดมันก็เป็นเป็นหายหายของมันอยู่อย่างนั้นนะ
ฮะ
อืมๆ
ใช่ไหมทีนี้แต่ว่ามันค่อยๆแห้งไปเรื่อยๆนะ
ฮะ
ค่อยแห้งไปเรื่อยๆมากเลย
อันนี้คือคือที่ที่เป็นไซนัส
ใช่
ฮะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
อะฮะ
นะส่วนไอ้ภูมิแพ้นี่ ผมก็ไม่ต้องทำอะไร
อ่า
ถ้าอันนี้หายไปพับมันก็ก็มันก็ค่อยๆดีตามขึ้นมาด้วย
อ่า
อืม
ค่อยๆดีตามขึ้นมาด้วยนะครับ
ก็แปลว่าผักอะไรต่างๆที่แพ้เนี่ยก็เริ่มที่จะลดการแพ้ลงอ่า
เริ่มทานได้กุ้งแต่กุ้งเวลาเนี้ย
อ่า
ผมก็ยังไม่ค่อยกล้าทานเท่าไหร่นะ
อ่า
กุ้งกุ้ง นะ
อืม
แต่จริงๆก็เรียกว่าได้กลับคืนมาหลายอย่างแล้วว่างั้นเถอะ
ได้กลับคืนมาหลายอย่างแต่แต่ที่ผมชอบมากก็คือได้ทานผักได้อย่างสบายใจ
อ๋
อืม
เพราะก็ชอบทานผักนะ
อ
ครับ
อือฮึ ได้ลองกลับไปทบทวนดูไหมครับว่า อะไรมันทำให้อาจารย์เองเนี่ย ไซนัสก็หาย ภูมิแพ้ก็หาย
ก็ไม่ต้องลองกลับมาตัวตัว <laughs> มันก็บอกว่าหายหายมาเรื่อยๆก็
คือเรารู้เรารู้ด้วยตัวเรา
<laughs> อ้าวไม่ไม่
แน่ใจว่า
เอง
ข้องใจเหรอครับ?
ว่าว่าว่ามามั่นใจ
อืม
อ่า
มั่นใจว่าไอ้ OperationBIM นี้ช่วยผมมาก
มันแค่มังคุด งาดำ ถั่วเหลือง บัวบก แล้วก็ฝรั่งแค่นี้เองนะครับ
อันนี้เป็นของที่ผมสนใจศึกษามา มามาก่อนแล้วครับ
ครับ
ว่ามันมีอะไรช่วยอะไรเราได้บ้าง
อ
อ๋อก็แปลว่าจริงๆ
ืม
แต่ว่าแต่ว่าเรา
แล้วเนี่ยผักและผลไม้เหล่านี้มันมีสิ่งที่มีคุณค่าอยู่แล้ว
มีสิ่งที่มีคุณค่าแต่เราเอามาใช้ไม่ถูก
อืมอืม
อื ม
ใช่ไหม
อือฮึ
ใช้แล้วมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นกับเรา
อือฮึ
<laughs> คือเรื่องนี้ไงที่เราเคยคุยกันว่า
ครับ
คำว่าสกัดเนี่ยหลายคนต้องเข้าใจ
อืม
เพราะบางคนบอกว่าทั้งนั้นก็กินมังคุดสักสองโลเลยสิกินบัวบกสักห้าแก้วไม่ใช่มันคือ
อืม
ใช่
สกัด
ใช่
และสกัดแล้วเนี่ยไอการผสมผสานกันเนี่ยฝรั่งมันบอกมัน fortify ซึ่งกันและกันมันเสริมซึ่งกันและกันมัน
ครับ
ครับ
ถึงได้ออกมาดีไง
อืม
คือบางคนเนี่ยเวลาเราพูดอะไรพวกนี้ให้ฟังชอบบอกเหรอทั้งนั้นก็กินมังคุดกันสักสามโลสิกินฝรั่งสัก
<chuckles> ชใช่ๆ อันนี้เป็นเป็นประโยคที่ได้ยินอยู่บ่อย ๆเอ
ใช่ คือเขาไม่เข้าใจคำว่าสกัดอะ
อ เออ
แล้วก็สกัดแล้วเนี่ยพอมันเอามารวมกันเนี่ย
ครับ
การรวมเนี่ยมันเสริมกันไงมันเสริมกันมัน fortify ซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมก็จะได้ขึ้นมาเนี่ยมันคือการสกัดสิ่งที่ดีที่สุดในสิ่งนั้นออกมา
อืม ครับ อืม
กำจัดสิ่งที่มันไม่ดีในสิ่งนั้นออกไป
ครับ
แล้วก็อะไรจะผสมอะไรที่ทำให้มันเสริมซึ่งกันมันต้องรู้ตรงนี้ด้วย
อืม
มันถึงได้อาหารเสริมออกมา
และนอกจากนี้เนี่ยอาจารย์เองยังประสบกับโรค ก็คือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทด้วย
โอ้มาตอนหลังเนี่ยครับ
ครับ
ตอนน้ำท่วมนะ
ปี ห้าสี่
ใช่
ปีที่แล้วนะครับ
ปีที่แล้วเดือนธันวานั้นนะ
เออ
ผมก็อพยพออกจากบ้านเดินทางไปอยู่พัทยา
ครับ
ก็นั่งรถนานมากตอนนั้นรถติดกัน
อ๋อ <chuckles>
โอ้โหต่างคนต่างออกไปนะครับ
อะฮะ
นะใช้เดินทางเวลานานมาก
ครับ
นานมากแล้วก็ยังไปแวะที่โน่นแวะที่นี่อีก พอไปถึงตัวพัทยาแล้วก็รู้สึกเมื่อยมากหลัง
อืม
ไม่รู้หรอกว่าเป็นมันปวด
ปวด
แต่เช้าผมก็เอ็กซ์ไซส์ดังเคย
อืม ครับ
ตื่นมาตีสี่กว่าตีห้าผมออกเอ็กซ์ไซส์ละไปเดิน
ซึ่งอันนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
เป็นประจำเดินหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งมันก็รู้สึกเมื่อยเมื่อยหลัง
อะฮะแต่พอเช้าวันนั้นลุกขึ้นมา อะฮะ
ก็ไปเดินเดินทีแรกก็เจ็บ
เจ็บเลยนะครับ
แต่เจ็บสิครับเจ็บ
อืม
เจ็บก็แต่ยังไม่มันยังไม่มีอาการของกระดูกเคลื่อนให้เห็นชัดเจนนะเพียงแต่เจ็บที่หลังลงมาแล้วก็
อืม ๆ
เดินแล้วก็พอเลือดลงมาเดินดีมันก็ค่อยชั่วเจ็บก็เดินเร็วขึ้นเร็วขึ้น
อืม อือฮึ
จนกระทั่งได้เวลาดีชั่วโมงชั่วโมงเสร็จก็กลับ
ครับ
กลับขึ้นพักไม่แต่พอพอถึงตอนเย็นก็มันเล่นงานเลย
อืม
อืม
เจ็บมากแต่ลุกขึ้นก็เอาอีก
ปวดหนัก อะฮะ
เอาอีกเอ๊ะเดินแล้วมันค่อยชั่วนี่
อ่า
ก็เอาอีก ก็ไป
แต่สักพักมันจะมีความรู้สึกเหมือนขาจะไอเหมือนหลังจะหักเหมือนขาจะหลุดใช่ไหมคะ
เออ
ก็ทั้งหลังที่หลังว่าอาการมันจะออกให้เห็นชัดเจนว่าคนที่เป็นกระดูกหลังเคลื่อนเนี่ยมันมันจะไปกดเส้นประสาทนะครับ
อ่า
นะฮะเส้นประสาทแล้วมันก็จะเจ็บลงมาข้างๆนี้
จะร้าวชาลงมาที่ต้นขาเออ
อ่าแล้วชามาเนี่ยมามาที่ที่ที่น่องแถวๆนี้นะก็เราก็เอ๊ะมันชักใช่ซะแล้วฮะ
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำไงก็อยู่อยู่พัทยาเลยไปทำไง
ครับ แล้วทำยังไงต่อครับ?
ก็ก็กลับมากรุงเทพกลับมากรุงเทพก็เราก็พักผ่อนนอนมากๆหน่อยเอาเวลานอนก็เอาหมอนไปรองหลัง
อาหนุนหลัง
อ่า
หลังแล้วก็มันก็มันก็เท่ากับเป็นการยืดตัวเอง
ไว้ ยืดอะฮะ
นะเหมือนเป็นโรงพยาบาลก็ดึงให้
อ่า
อะมันก็ค่อยชั่วไป
แต่มันจะขยับตัวไม่ค่อยได้เลยนะครับถ้าเป็นอะไรเพราะตอนนอนนิ่ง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 ขยับนิดก็จะเจ็บใช่
ไม่ได้สิครับ นิ่งนี่ ใช่ขยับทีก็เจ็บใช่ พอค่อยชั่ว
อ่า
เดินอีกแล้ว
เดินอีกละ
<laughs> พอเดินไป
แต่ในที่สุดก็ต้องมาอาศัยผลิตภัณฑ์จากบิมใช่ไหมคะ
อือ
กับถูกต้อง
คือในเมื่อทนไม่ได้แล้ว
กับ
ตอนแรกเนี่ยที่หมอทานจะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะตอนที่จะเรื่องแพ้เรื่องอะไรต่าง
อ๋อที่แรกทานอย่างสีเขียว
ๆสีเขียวแต่ตอนที่เป็นกระดูกเนี่ยหมอหันมาทานเป็นสี
อืม
เอออย่าง
อย่าง
ก็ทานสีเขียวนี้มาเรื่อยๆ
อย่างนั้นสีเขียวก่อน
อ๋อก็ยังทานสีเขียว
อ่า
อืม
อยู่
อ่าอ่า
ไม่ค่อยชั่วนะ
อ
ฮ่าฮ่า
ค่อยชั่วแล้วไม่ได้เป็นแค่นั้น
า
<coughs> มันพอมันมีอักเสบเนี่ยมันจะบวมทั้งขาเนี่ยนะครับ
ฮ่า
เท้านี่จะบวมเป่งเลย
โอ้
อืม
เดี๋ยวนี้กดบุ๋มได้เลย
อื
อ่าฮ่าฮ่า
ม
นะแล้วเสร็จแล้วก็เอ๊ะเอาแล้วสิขาหัวเข่าบวมข้างขวานี่บวม
อ่า
อะฮะ
อ่า
บวมแล้วเดินขึ้นลงบันไดกรอบแกรบแกรบอ่าผมรู้แล้วนี่อาร์ไทรติสเราแล้วเล่นงานผมแล้ว
อ่า อ่าอ่า
อ๋อ
ใช่ไหมอืมจะทำยังไงไม่บ่นเราไม่พูดพูดแล้วเดี๋ยวภริยาจะเสียใจ
อ่า
หมดกำลังใจผมก็ไม่เป็นไรก็ไปงั้นเรื่อยๆก็เสร็จแล้วก็ก็ทานไอ้สีเขียวนี้
อะฮะยังทานสีเขียวอยู่
ไปให้มากๆอ่ามันค่อยชั่วนะ
อ่า
อะฮะ
อ่า
มันชั่วอันนี้ค่อยๆยุบบวมค่อยๆเสียงค่อยๆเงียบไปเรื่อยๆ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 ก็เดินลงบันไดแต่ก่อนลงทีละขั้น
อ่า
ทีละขั้นเนี่ยแต่นี้
ตอนนี้ก้าวปกติ
อ่ะก้าวปกติได้
แล้วตอนที่มาทานสีชมพูนี่ใครเป็นคนแนะนำครับ
อืม
อ๋อใครเป็นคนแนะนำนะ
ฮะ
ก็ดูรายการ
อ๋อ
ดูดูไม่ใช่ผมไม่ดูรายการทีวีดูรายการทีวีมันจึงมาทรมานผม
อ่า อ่า
ผมเข้าอินเทอร์เน็ต
อ๋อ
อ๋อเข้าอินเทอร์เน็ต ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยู
อ่าคือ
ดอท
อะฮะ
ทางทางโทษทางทางบริษัทที่ผมสั่งยาเนี่ย
บิม ฮะ
ก็กรุณาส่ง ข้อมูลเข้าไปให้ผมเข้า
รายละเอียดไป
ครับ
อืม
เข้า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท บิมร้อย
อ่า
ดอทคอม
ฮะ
อะไรนะ
ฮะฮะ
อืม
แล้วผมก็ search เอาไปเรื่อยๆเรื่อยๆหาไปเรื่อย
ก็เลยรู้ว่าเขียวทำอะไรฟ้าทำอะไรชมพูทำอะไร
ครับ
อืมในที่สุดก็ทานสีชมพู
ทานสีชมพู
ตอนนี้คุณภาพชีวิตคุณหมอดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้น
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 หนึ่งเรื่องโพรงจมูก
ครับ
ไซนัสโพรงจมูกหาย
แห้ง
ก็ คิดว่าจวนจะหายยังไม่หายดีครับ
แต่มันแห้ง
มันแห้งแต่มันแห้งมันแห้งตอนโทษนะมันตอนนั้นมันจะมีกลิ่นเหม็นมากเลยนะแต่นี้มันก็ค่อยๆชั่วไป
อืม
เอ่อแห้งไม่มีอะไรอีกแล้วนอกจาก ผมจะไปอยู่ในที่ชุมนุมชนไปห้างสรรพสินค้าอะไรก็
อืมอืม
กลับมา จะรู้สึกละ
มีตัวกระตุ้นแหละว่ากันเถอะ
จะกระตุ้นมันพรุ่งนี้เช้าจะมีหนองออกมา
อ่า
อืม
แล้วก็ เริ่มก็หายไปผมก็ทานทานไอ้ไอ้บิมนะ
อ่า ทานบิมต่อไป
เราไปสามแคปซูลเลย
อืม
ทานสามแคปซูลเลย
แล้วตอนนี้เรื่องกระดูกล่ะครับ
กระดูกมันก็ดีขึ้นมากครับ
ดีขึ้นแหละอืม
ดีขึ้นมาก
ฮะ
ไอ้นี้เข่าหาย
ฮะ
นะแต่ว่าอย่างว่านะคืออาการหายไปนะแต่
อืม
อ่า
ผมคิดว่ามันกำลัง กำลัง อะไร เอ่อรีเอ่อฟื้นฟูกำลังฟื้นฟูตัวเอง
มันฟื้นฟูที่ทำให้คุณภาพชีวิตหมอดีขึ้น
กำลังฟื้นฟูตัวเอง
มีใครที่คุณหมอเคยแนะนำต่อไหมคะ
ครั้งแรกก็แนะนำเพื่อนกันสิ
อืมวัยเดียวกัน
ครับ
ครับ พวกที่เป็นหมอ
ฮะ
ไม่มีใครเอาหรอกครับ
เออ หมอเป็นคนเชื่ออะไรยากจริงๆนะ
<laughs> เออ อธิบายยังไงอันเนี้ยเออเนี่ย
เออ
เออพูดยังไงก็ไม่เชื่อ
ไม่มีใครรับ
คนหนึ่ง
ครับ
เป็นเบาหวาน
อ่า
อืม
นะ แล้วก็ เป็นไต วาย
อ่า
อืม
เป็นไตวายนะครับ
ครับ
ไตวายเขาก็ไปหาหมอให้รักษาไตวายผมก็ไม่ไหวแล้วเพื่อนคนนี้ ผมว่าให้เขาทานยา
อ่า
นะครับเขาทานก็ดีขึ้น
อ่า
คือให้ทานบิมเนี่ยแหละนะฮะ
ให้ทานบิม
อ่าทาน ยาอันอื่นไม่ใช่
อ๋ออันยา
อ๋อ
แต่ว่า
อื่น
เอายาอันอื่น
เป็นยา
อ่า
พวก ไอ้ไอ้ จากพืชผักอะไรพวกนี้
อ่าฮะ
ครับ
นะครับ นะแต่มันก็พอใช้ได้
ดีขึ้น
อาการก็ดีขึ้นดีขึ้นมากเลย เขาก็ต้องไปตรวจตามกำหนดเขาใช่ไหม
อ่า
อืม
เสร็จแล้วก็บอกเนี่ยเนี่ยเขาดีขึ้นอย่างเงี้ย หมอบอกใช้ไม่ได้หรอกยาเนี่ย
อืม
นี่ก็ไม่ทานอีกเลยก็แย่ไปอย่างเก่า
อ้าว
อืม
ทำไมอะฮะทำไมไม่บอกพวกนั้น
ก็ มัน control น้ำตาลไม่ได้
อืม
อ๋อ
รู้สึกดีขึ้นแต่น้ำตาลไม่ได้ลด
น้ำตาลมันลงแต่มันลงนิดเดียว
อืม
อืมอืม
ลงลงไม่มาก
นะฮะ
ผมก็เลย ก็ต้องปล่อยเขาไป
อ่า
ในลาย เป็นอย่างนั้น
ที่จริงมันมีบิมสีฟ้าน่าจะให้เขาลองนะ
อันนั้นยังไม่ทราบ
มันยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบ
<laughs>
มันต้องค่อยๆทีละตัวที
เอ
อ่าอ่า
ละตัวไปเรื่อยๆนะครับ
อ
อ่า
แล้วสุดท้ายมีใครที่ รับฟังการอธิบายจากอาจารย์เองแล้วแล้วยอมรับแล้วลองใช้ดูไหม
มีครับ แต่ว่าไม่ใช่พวกในวงการแพทย์หรอกพวกชาวบ้านอ่ะ
อืม
โอ้
ชาวบ้านบ้านนอกเนี่ยเชื่อง่าย
โอ
<laughs> เชื่อ
้
<laughs>
ง่ายเชื่อง่ายก็
ก็แต่เขาได้ทดลอง
แต่ก็เป็น
เขาเ
แล้วเขา
ประโยชน์กับเขานะ
ขาก็หาหาทางรักษามา
เกิดผลดีนะ อืม
มานานแล้วเขาก็รักษาไม่ได้ไม่ดีขึ้น
อืม แต่พอลองบิม
อืม
ก็เขาก็ดีขึ้น
เออ
ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเจอเป็นพวกที่เขาลองมาทุกอย่าง
เขาก็ดีขึ้น
ครับ
ครับ
นะคือสมุนไพรยาสมัยใหม่น้ำมูกน้ำมนต์อะไรเนี่ยลองมาหมดแล้ว
อืม
ครับ
แล้วพอมาถึงตรงนี้เนี่ยมันคล้ายๆว่าเอาละนี่มันลองมาทุกอย่างอ่ะมันอันนี้มันจะไปเสียหายตรงไหนก็เลยลองแต่คนที่เป็นหมอเนี่ยจะเชื่อค่อนข้างยากมากนะคะแต่ก็เรายังดีใจนะคะที่ยังมีคุณหมอแล้วก็ไม่ใช่ว่าแค่เชื่อจากตำราคุณหมอได้ทดลองด้วยตัวเอง
อ่าฮะ ยากหน่อย ครับ
ครับ
แล้วก็ได้รู้สึกดีด้วยตัวเอง
ใช่ ครับ
นะครับนี่แหละ
ครับ
ก็คือสิ่งที่เราอยากจะให้ผู้คนทั้งหลายเนี่ยมีโอกาสได้รับรู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันคือสิ่งที่มีคุณค่าในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไม่ว่าจะเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บอะไรมาก็ตาม
เปิดใจรับรู้สักนิดหนึ่งนะครับรับรองว่าคุณจะได้พบกับสิ่งดีๆนะครับแล้วก็เป็นเอ่อเรียกว่าเครื่องช่วยเสริมคุณภาพชีวิตให้กับคุณนั่นเองนะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านนายแพทย์ปรีชาธนสุวัฒน์มากนะครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ขอบคุณครับ